สวัสดีค่ะ Raatผักหลังห้องนะคะ วันนี้แล้วก็จะชวนเพื่อนๆมาดูว่าปลูกผักหนึ่งกระถางเราจะปลูกอะไรให้เกิดประโยชน์มากขึ้นนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นดอกหอมที่เขาออกดอกแล้วเนาะ แล้วก็เราก็จะมาดูนะคะว่าเราปลูกในกระถางอะไรเอ่ยเนี่ยค่ะ กระถางนี้จะเป็นกระถางที่เราปลูกต้นกะเพรานะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ จะเป็นพื้นที่หลังห้องของเราเนาะวันนี้วันนี้เราเข้าพาเพื่อนๆเข้าสวนผักนี้นะคะ อันนี้จะเป็นต้นกะเพราแดงนะคะ ซึ่งมีฤทธิ์ทางยาเป็นฤทธิ์ร้อนแรงเนาะเนี่ยค่ะสรรพคุณรัฐก็พูดไว้ในคลิปก่อนๆที่เป็นพาปลูกกะเพราแดงแบบง่ายๆนะคะ เนี่ยค่ะ ก็สวยๆเลยนะคะ ต้นเขาเราก็จะต้องพยายามตัดที่เขาออกดอกเนี้ยค่ะ เพื่อให้เขาไม่ไม่ให้เขาแก่เนาะเราก็จะแต่งสาวให้เขาเรื่อยๆนะคะ แล้วแล้วเราก็มาดูต้นข้างล่างเนี่ยค่ะ เราก็จะปลูกแซมโดยหนึ่งกระถาง เราก็จะทำให้เกิดประโยชน์ เราก็จะปลูกหอมนะคะ แล้ววันนี้รัฐก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เลาะใบหอมแก่แล้วก็สำหรับเทคนิคการปลูกหอมให้หัวใหญ่หรือแตกกอนะคะ ก็คือเราจะต้องที่หัวแบบนี้นะคะ ดอกแบบนี้ดอกหอมนะคะ อันนี้เป็นดอกหอมน่ารักสวยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นดอกหอมนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ชมดอกหอมไปพร้อมกันกับรัฐนะคะ อันนี้จะเป็นดอกหอมเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะต้องไม่ต้องให้เขาเอาไม่ต้องเอาไว้นะคะ เพราะว่าโคนตรงนี้ค่ะ เขาก็จะได้ไปเลี้ยงไปเลี้ยงส่วนหัวของหอมนะคะ แล้วเราก็เนี่ยค่ะ ก้านดอกหอมเดี๋ยวเราก็จะหักเลยนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนหักไปพร้อมกันนะคะเขาแก่มากเลยนะคะ เขาหักไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเราก็ต้องใช้มีดตัดนะคะ แต่เนี่ยค่ะ เราต้องหักเขาออก เพราะว่าเขาจะได้สารอาหารจะได้ลงไปเลี้ยงหัวนะคะ หัวเขาจะได้ใหญ่ๆเนาะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้แล้วก็จะพาเพื่อนๆเลาะแบบง่ายๆนะคะ เนี่ยค่ะ ทำไปพร้อมกันเลยนะคะใบหักใบเหี่ยวแบบนี้ค่ะ เราก็ต้องเลาะให้เขา เราจะได้กินใบเขาเรื่อยๆเนาะ แล้วเราก็ปลูกในกระถางที่ปลูกกับต้นกะเพรานะคะ ซึ่งเราก็จะได้หนึ่งกระถางได้ผักสองอย่างก็เหมาะสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยๆนะคะ เพื่อนๆลองปลูกกันตามรัดได้เลยนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ต้นนี้เขาออกดอกหัวเดียวนะคะ นอกนั้นเขายังไม่ออกเลยนะคะ กระถางอื่นๆที่เราปลูกเขาก็ยังไม่ออกนะคะ เป็นจะเป็นหอมแขก จะเป็นหอมต้นนี้นะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ค่อนข้างหัวเขาค่อนข้างใหญ่แล้วก็เขายังไม่แตกกอเลยนะคะ เขาหัวเดียวเป็นหอมแขกใหญ่นะคะ ส่วนนี้จะเป็นหอมแบ่งเห็นไหมคะ เขาก็จะแบ่งให้เราได้หนึ่ง สอง ได้สาม ได้สี่หัวนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ ก็อันนี้แล้วก็ปล่อย ยังไม่ได้รดน้ำเนาะ พอดีช่วงเช้าเราก็ไม่ได้รดเพราะว่าปล่อยให้เขาแห้ง ช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อนมากเลยนะคะ ร้อน ร้อน ร้อนยิ่งกว่าสงกรานต์แล้วนะคะ สองสามวันมานี้ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสวยๆแบบนี้เดี๋ยวเราก็ตัดพาตัดไปด้วยกันเนาะ เลาะ เลาะใบแก่ออกนะคะ เราจะไม่ตัดเนาะ เพราะว่าถ้าเราเลาะใบแก่ออก ใบใหม่เขาก็จะออกให้เราได้เก็บกินเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ แล้วกว่าจนเขาจะแก่แล้วก็หัวเขาแห้งเดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนเก็บหัวนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวไหนที่แดดเราก็ลองเด็ดเนี่ยค่ะ เด็ดใบ เด็ดปลายใบออกก็ได้นะคะ ถ้าเราปลูกเยอะๆเราก็ทำส้มผักได้นะคะ เดี๋ยวเราเด็ดปลายออกนะคะ จะได้สวยๆเนาะ เนี่ยค่ะ พอเวลาเราย้าย อันนี้เราปลูกไว้นอกระเบียง แล้วเวลาเราก็เมื่อกี้เราก็ยกมานะคะ เนี่ยค่ะ อย่างนี้เราก็จะยกมาให้เพื่อนๆเห็น ก็เนี่ยค่ะ อันนี้เราก็ อันนี้แก่เดี๋ยวเราก็จะเอาทำเป็นปุ๋ยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ พื้นที่หลังห้องรับก็เล็กๆนะคะ แต่เราก็ลอง ลองทำสวนดูเนาะ ก็ทำค่อยๆทำไปกันค่ะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ เราแต่งเราก็จะสวยมากเลยนะคะ ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ หนึ่งกระถางเราปลูกผักได้สองชนิด ซึ่งจริงๆเพื่อนๆก็สามารถปลูกได้หรือเราจะปลูก อ่า สลัดน้ำหรือเรียกว่า watercress ได้นะคะ แต่นี้เราก็จะปลูกเนี่ยค่ะ ต้นกะเพราคู่กับหอมแดงนะคะ จะเป็นหอมแดงแขกกับหอมแบ่งนะคะ หอมแบ่งแล้วก็แบ่งหัวออกแล้วนะคะ ด้านนี้เขาก็แบ่งหัวแล้วนะคะ สองหัวเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เขาออกหัวแล้วนะคะ แต่ค่อนข้างที่จะลอยนิดนึงเนาะ พอดีเราอยู่ข้างนอกแล้วเรารดน้ำแล้วน้ำเขาก็กระเด็นออกค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ก็หอมสวยมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ กระถางอื่นเมื่อเช้าเรา เรา เราเก็บหอมที่หัวเหี่ยว เราก็จะได้เนี่ยค่ะ ก็สวยนะคะ หอมแบ่งของเราปลูก หัวหนึ่งได้สาม ได้สามหัวเนี่ยค่ะ สีแดงๆเห็นไหมคะ อันนี้เราไม่ได้ทำคลิปให้เนาะ เราถอน เราถอนหอมแบ่งที่แก่แบบนี้ ขั้วตรงนี้เขาก็จะเหี่ยวแล้วเขาแก่นะคะ เราก็ ก็ถือว่าสมบูรณ์นะคะ เพราะเราปลูกในกระถาง เนี่ยค่ะ ก็ อย่างเงี้ยเห็นไหมคะ ก็เพื่อนๆลองมาปลูกหอมได้ค่ะ ก็เนี่ย อย่างนี้เราก็ไว้เด็ดทำไข่เจียว ต้มยำได้หนึ่งมื้อนะคะ ก็ ทำให้เรามีความสุขเนาะ เรามี ส่วนประกอบของต้นหอมที่จากเราปลูกเองเนี่ยทำอาหารก็จะมีความสุขนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ที่เราเอาขึ้นแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าหัวใหญ่ก็ถือว่าสมบูรณ์อยู่นะคะ เพราะเราปลูกในขวดน้ำ อันนี้จะเป็นหกลิตรเนาะ แล้วก็อันเล็กๆนี่จะเป็น หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ ก็ถือว่าโอเคอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวรัฐก็จะพารดน้ำไปด้วยกันเลยนะคะ เพราะว่า ตัวนี้เนาะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เราก็จะปลูกผัก หนึ่งกระถางได้สองชนิดนะคะ ก็จะเป็นการประหยัดเหมาะสำหรับคนพื้นที่น้อยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ ก็สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยเราก็สามารถ ปลูกแบบรัดได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะพารดน้ำผักไปด้วยกันเลยนะคะ สำหรับอันนี้นะคะ ดอกหอมที่เราตัดแล้วเนาะเนี่ยค่ะ ก็จะสวยๆน่ารักแบบนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่แนะนำว่า ปลูกหนึ่งกระถางเราสามารถปลูกผักได้กี่ชนิดนะคะ ตัวอย่างของเราก็จะจริงๆมันก็ปลูกได้หลายชนิดแต่ก็แล้วแต่เพื่อนๆเนาะ ของตัวอย่างของเราก็จะปลูกเป็นสองชนิดนะคะ เพราะว่ากะเพราเขาค่อนข้างแข็งแรง แล้วเราก็ปลูกแซมด้วยต้นหอมนะคะ ช่วงนี้เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดอกหอมสวยๆ เดี๋ยวรัฐก็จะพารดน้ำเลยนะคะ เมื่อกี้รัฐเติมดินลงไปนิดนึงเนาะ ที่เขามองเห็นตรงสองสองหัวตรงนี้ที่เขาแตก อันนี้สี่นะคะ อันนี้ที่ออกดอกแล้วก็เขายังไม่แตกหัวนะคะ เป็นหอมแขก แล้วเราก็จะพารดน้ำแบบง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ลดลง รอบๆ โคนต้นของกะเพราเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวเขาก็ ซึมไปรอบๆขอบๆนะคะ แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นการพาปลูกผักที่ง่ายๆ ฉบับหลังห้องของรัฐนะคะ ซึ่งก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปเนาะ ก็ค่อยๆปลูกกันไปแล้วก็ค่อยรอผลอย่างเงี้ยกันไปอะค่ะ ก็ สำหรับวันนี้รัฐก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่ เข้ามาชมคลิปกับรัฐนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเรานะคะ ว่าเราจะพาปลูกผักอะไรบ้างนะคะ ช่วงนี้ก็ร้อนเดี๋ยวเรายังไม่ปลูก สลัดปีนี้เรายังไม่ได้ปลูกเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยปลูกเนาะรอเราว่างๆอีกทีหนึ่งนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่แวะเข้ามาติดตามรับชมคลิปค่ะ บ๊ายบาย see you again next time. Thank you very much for watching my video. Bye bye.